I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนอยู่กับผมช่องบ่าวไก่อินดี้นะครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวไก่สิพามาเบิ่งสัตว์เลี้ยงของบ่าวไก่นะครับ ซึ่งนั่นก็คืองัวนะครับ ที่บ่าวไก่ซื้อมาใหม่นะครับ พี่น้อง เป็นพันธุ์อิหยังนะครับเราไปเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ นอกจากสิเลี้ยงช้างแล้วก็เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงหลายอย่างครับพี่น้องนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆอินดี้อินดี้นะครับผม หลังจากที่ช่วงเช้าๆบรรยากาศดีๆครึมๆนะครับ ว่าแต่ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> บ่ตกเสยนะ หลังจากที่เราปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าไว้สำหรับน้องงัวนะครับ เขาเอิ้นว่าพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากที่เราปลูกยังบ่ทันเสร็จดอกพี่น้องเอ้ยเซาเมื่อยก่อนนะครับนะเป็นหญ้าหวานพันธุ์อิสราเอลนะครับ พี่น้องกำลังขยายพันธุ์ไปทางพุ่นครับนะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่พามาเบิ่งงัวนะครับ ผมว่ามันมีจักโตนะครับ พันธุ์อิหยังนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นงัวนี่แหละครับ ผมมาแล้วครับ ผม มาแล้วมาแล้วนะครับ นี่แหละครับงัวของบ่าวไก่นะครับเป็นพันธุ์บราห์มันนะครับบราห์มันลูกผสมนะครับบราห์มันลูกกระทบนะครับ พี่น้องนี่แหละซื้อมาใหม่ครับพี่น้องกำลังหันได้2 อาทิตย์นะครับ เป็นจั่งใดครับผมงามบ่ครับเป็นตาเลี้ยงบ่ครับพี่น้องนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ อินดี้อินดี้ของผมนะครับ แต่ละมื้อละเว็นนะครับ นอกจากสิเลี้ยงช้างแล้วก็มีงัวนะครับงัวอยากเลี้ยงงัวนะครับ ก็เลยซื้อบราห์มันลูกผสมนะครับบราห์มันงัวบราห์มันน้อยมาเลี้ยงมาขุนนะครับ ครับอยากพัฒนาสายพันธุ์นะครับให้ได้งัวงามๆคือเพิ่นครับพี่น้อง <laughs> อยากมีงัวงามคือเพิ่นนะครับนี่3ตัวครับผมมาชมอีกครับผมนี่นะครับ เป็นงัวพันธุ์ไทยกระโดนเฮานะครับ ผมพี่น้องไทยกระโดนนะครับน่าฮักบ่พี่น้องตัวเล็กมาแล้ว เจ้าตัวเล็กมาแล้ว สวัสดีครับ ตัวเล็กสวัสดีค่ะ <laughs> เรียกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยครับผมขอบคุณนะครับเวลาบ่าวไก่มาสิฮ้องใส่เลยพี่น้องเอ้ยฮ้องใส่เลยครับ น้องทอฝันนะครับ ตัวน้อย น้องทอฝัน ลูกสาวของแม่นี่ครับพี่น้อง นะครับ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้อง ความสุขของผม เป็นคนรักสัตว์พี่น้องเอ้ย แบ่งเวลาให้ช้างกับงัวนะครับ เท่าๆ กันครับพี่น้อง <laughs> คอกงัวอินดี้ของบ่าวไก่นะครับ คอกงัวนะครับ นี่แหละครับผม แต่ละมื้อละเว็นของบ่าวไก่นะครับ มาทางนี้ครับผม เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับ บราห์มันลูกกระทบนะครับพี่น้อง พามาชมนะครับ แล้วมาฮอดคอกงัวนะครับ เพิ่นได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กฮ้องใส่เอาโลดเว้ย <laughs> โอ้โห ความปานงัวพี่น้อง <laughs> นะครับ โอ้ย น่ารัก น่ารัก พอเบิ่งบ่พี่น้อง พอเบิ่งได้บ่ครับ งัว ก็สุดท้ายนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ มือใหม่นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ